ใจเย็นโอ้โห
นี่นั่งเลย โอ้ย นี่พี่ต้องให้ฉันพูดอีกกี่ทีเนี่ยว่าให้อยู่ห่างๆมุกฟังภาษาคนไม่เข้าใจเลยไง
เข้าใจแต่ไม่อยากทำอ่ะ
ผู้หญิงอะมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ไปยุ่ง
ก็ ฉันสนใจคนนี้ ที่แกยังชอบไอ้หมอหน้าจืดนั่นเลยแกมีเหตุผลปะล่ะ
พูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
ฉันดูออกหรอกนะ สายตาแกนะมันออกชัดขนาดนั้นเวลามองเขาอะ
ฉันก็เป็นห่วงเขาเหมือนที่เป็นห่วงพี่นั่นแหละ
แกจะมาห่วงฉันทำไม ถ้าแกจะห่วงฉันเพราะว่าไอ้เรื่องที่แกบอกว่า มุกเขาจะให้ความหวังแล้วก็ทิ้งฉันไปเนี่ยฉันว่า แกไม่ต้องห่วงเลยเพราะฉันแข็งแรงพอจะรับเรื่องแบบนี้ได้สบาย
พี่ ไม่ เห็นอาการแปลกๆของมุกบ้างเหรอ ฉันก็บอกพี่ไปแล้วนี่ว่ามันไม่ปกติอ่ะ คือฉันไม่อยากให้พี่ต้องมา นั่งรับมือกับเรื่องอะไรแบบนี้อ่ะ มันไม่สนุกนะ
แล้วไงอ่ะคนเราแม่งก็ไม่ปกติกันสักคนนั่นแหละ มันขึ้นอยู่กับว่าจะแสดงออกมากน้อยแค่ไหน ฉันเองยังเป็นเลย เวลาฉันเครียดๆแกยังเคยด่าว่าฉันบ้าเลย
ก็มันไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนยังไง ปาน ปาน จะพูดอะไรก็พูดมา แล้วก็ขอความจริงด้วยนะไม่ใช่ความคิดเห็น เพราะฉันเริ่มรู้สึกแล้วว่าไอ้ความกังวลของแกเนี่ยมันมากเกินกว่าเหตุไปละ
เคยได้ยินเรื่อง ดวงกินแฟนปะ
ดวงอะไรนะ
แบบ เวลาที่เราคบใครแล้วอีกฝ่ายหนึ่ง ต้องตาย ทุกคนอะ
อย่าบอกนะว่าแกกำลังหมายถึงมุกอะ
อืม ใช่
ปาน แกเป็นพยาบาลนะเว้ยแกเชื่อเรื่องแบบนี้ได้ไง
ทีแรกฉันก็ไม่เชื่อ แต่พอ แฟนมุกมันต้องตายไปถึง3 คน โดยที่มีมุกเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยทุกครั้งเนี่ย ฉันก็ไม่รู้จะหาเหตุผลให้กับเรื่องนี้ยังไงแล้วอะ
ถ้างั้นแปลว่าที่พ่อแม่พี่ชายฉันตายหมดเนี่ยก็เพราะว่าฉันมีดวงกินครอบครัวอย่างนี้ดิ
พี่ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ครอบครัวพี่ต้องตายสักหน่อย
เหตุผลมันก็คือความบังเอิญนั่นแหละ ฉันว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องไอ้ดวงอะไรเพ้อๆนี่หรอก
นี่ถือว่าฉันเนี่ยบอกพี่แล้วนะ ถ้าพี่ยังยืนยันว่าจะเป็นรายต่อไปอ่ะ ก็แล้วแต่พี่ละกัน ฉันคงช่วยอะไรพี่ไม่ได้แล้วอ่ะ
แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมันในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแรงก้าวเดินยังเดินก้าวไปแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป เชื่อทั้งหัวใจ เชื่อมันและรักที่จะรักทั้งหัวใจ หากแม้หัวใจต้องพัง ความรักไม่มีวันพังต่อให้ชีวิตต้องแลกลงไปพร้อมใจที่เชื่อ มี